รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show สำหรับเสาร์ที่ 21 นี้นะคะต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
ครับ
โอ้คุณเป้ แล้วก็ เรื่องดวงหนีไม่พ้นเรื่องของอาจารย์คฑาว่า ปีเถาะปีนี้ทำอะไรที่จะรับปีชงนะคะเชิญอาจารย์คฑาค่ะ
เออเออ เชิญอาจารย์เล ยสวัสดีครับอาจารย์คฑา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับโอั
บ้ ซินเจียอยู่อีกซินนี้หัวใจ
สิ่งนี้เกี่ยงคังฮวกชายฮวกชาย
หัวใจนี่ได้อ่างเปาไปแล้ว
อ่างเปาตัวตัวใกล้นี่
ได้ไปแล้วนี่ยังไม่
นี่
เออ
ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เลย
ครับอาจารย์วันนี้เนี่ยตรุษจีนวันไหว้นะ ใช่ไหม
ใช่วันนี้เป็นวันสุดท้าย
อืม
ต้องพูดกันว่าเป็นวันสุดท้ายของปี
อ๋อถ้า
ค่ะ
นี่
ตรุษจีนจริงๆเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็คือคืนนี้ตรุษจีนจริงๆก็คือแบบว่ายามแรกของปีก็คือ5 ทุ่มของคืนนี้
อ๋อไม่ใช่เที่ยงคืนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นเขา นับแบบปีใหม่สากล
เออเออเออ
แต่ถ้าเกิดแบบจีนเนี่ยยามแรกก็คือ5
ค่ะ
ทุ่ม
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ยามแรกเนี่ยเขาเป็นยามชวดของทุกปีปะทะชนเ
ครับ
ค่ะ
ขาก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ให้คนเกิดปีระกาหรือว่าปีเถาะ ปีระกาปีมะเมียปีชวด3 ปีนี้นำไหว้แต่ร่วมไหว้ได้
ค่ะ
อ๋อเริ่มไหว้ได้
แต่ไม่ต้องนำสมมติว่าอาจารย์เป็นคนปีอื่น
อ๋อ ค่ะ
อาจารย์ไหว้อยู่เป้เกิดปีชวดปีมะเมียหรือว่าปีระการ่วมไหว้ได้แ
ค่ะ
อื
ต่อย่าเป็นคนนำไหว้แต่
ม
นำสวดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าจะนำไหว้ก็หลังตีหนึ่งไปแล้ว
อ๋
อ๋
วันนี้
อ
อ
วันไหว้วันสุดท้ายของปีไหว้ขอบคุณพระก่อน
อืม
ค่ะ
ขอบคุณตีจูเอียะ
ค่ะ
ครับ
บางคนบอกเอาตีจูเอียะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเหรอยัง ที่ขึ้นไปคือเจ้าเตาไฟ
อ
อ๋
ื
เขา
ม
อ
ไหว้เจ้าเตาไฟกันไปแล้วนะฮะเชิญขึ้นสวรรค์ไปแล้วเหลือแต่ตีจูเอียะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็พระที่อยู่ในบ้านเราไหว้เจ้าก่อนนี่เช้าก่อนออกมามาม่าอาจารย์ก็เตรียมของไหว้
ครับ
ค่ะ
อืม
ไหว้เจ้าซาแซโงแซต้องมีครบหมูเป็ดไก่ปลา
ค่ะ อืม
อืม
ต้องมีปลานี่แปลว่าเหลือกินเหลือใช้ผลไม้มงคล
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนสายไหว้บรรพบุรุษ
อืม ครับ
อืม
อากงอาจารย์อาม่าคุณยายคุณตาสี่ท่าน
ค่ะ
อืม
ก็ไหว้ต้องมีของชอบด้วยนะของชอบของอากงอาม่าด้วย
ครับ ของ ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ของเรานะเป็นของอาม่า
<laughs> โอเค
แล้วก็ของเราก็ส่วนหนึ่ง
โอเค
ของอาม่าก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องมีน้ำแกง
อ๋อโอเค
อ๋อต้องมีน้ำแมว
เพราะอะไรคะ
น้ำแกงแปลว่า ราบรื่น
โอ้โฮ
ลิ้นดีป่ะล่ะ
กลัวลื่นเลย
ไม่รื่นไหลไม่ใช่ไอ้นั่นมันลอลิง
อ๋อรื่น อ๋อ
ลอลิงลื่น
เออโอเค
ไหลแต่นี่รื่นแปลว่า
โอ้โฮ
ราบรื่น
โอ้โฮ
เข้าใจยังแปลว่าไหลปื๊ดลื่นปื๊ด
เออ เออ
คนละเรื่องกัน
โอเค
ราบรื่นนะฮะราบรื่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
พอเราไหว้เจ้าเสร็จเราก็เอาของไหว้เนี่ยมารับประทานตอนเที่ยง
ค่ะ
อืม
พรุ่งนี้ ต้องกินเกี๊ยวแต่วันนี้กินแบบสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงไปก่อน
ครับ
แล้วตอนบ่ายไหว้ไปฮอเฮียตี
บ่ายวันนี้นะอาจารย์ใช่ไหม
ข้าวหม้อ แกงหม้อ
โอเค
ไอ้นี่ต้องมีเลยชอบมาก
อะไรคะ
แกงเทโพ
อืม
โอ้ชอบกิน
เออ
ต้องมีผักบุ้งแบบยิ่งเคี่ยวไว้ 2-3 วันเละๆนะแล้ว
ค่ะ
อื้อฮืออื้อฮืออื้อฮือ
หมูสามชั้น แล้วมีใบมะกรูดอะมะกรูดอะ
อื้อฮื อ
เออ
แล้วก็ข้นๆอะ
เออ
ค่ะ
หนึ่งแล้วก็ต้มผัก
ครับ
แล้วก็อาจจะมีแอลกอฮอลิก
ค่ะ
เล็กน้อย
อันนี้มีความหมายพิเศษไหมคะ
แต่อันนี้ต้องไปไหว้นอกบ้าน
อ๋อ
โอเค
ถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ก็ไหว้ข้างหน้าเลยตั้งโต๊ะหรือว่าปูพื้นแล้วก็ตั้งไหว้
โอเค
ค่ะ
ข้างนอก
อืม
ไหว้วิญญาณเล่ร่อนอันนี้อาม่าอาจารย์สอนไว้อาม่าอาจารย์เลยราบรื่นก็คือไม่เคยไม่มีปัญหาเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเพราะ
อ๋อค่ะ อืม
อื
ว่าเราให้ทานเขา
ม ครับ
5 ทุ่มแต่งชุดสวยงาม
อืม
โอเค5 ทุ่มคืนนี้
อา
สีที่ต้องแต่ง
ค่ะ
ในวันคืนนี้5 ทุ่มแล้วก็พรุ่งนี้สีแรกเลย
อืม
ค่ะ
สีเขียว
เขียว
สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์
อืม
อืม
เพราะว่าอันที่หนึ่ง คืนนี้5 ทุ่มเป็นต้นไปองค์ไฉซิงเอียะเสด็จมา
โอ
องค์เทพ้เจ้าฮี่ซิงเอียะเทพเจ้าแห่งความรื่นเริงยินดีเสด็จมาเห็นไหมต้องขอด้วยนะ
อืมๆๆ
ค่ะ
แล้วก็องค์กุ่ยซิงเอียะเทพอุปถัมภ์บางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยไม่ทราบก็จะขอแต่องค์ไฉซิงแ
ครับ
ค่ะ
ต่จริงๆต้องขอองค์เทพ แห่งความรื่นเริงยินดีอาจารย์เลยเป็นคนรื่นเริงยินดีตลอดเห็นไหม
อืม
<laughs> อาม่าอาจารย์สอนไว้เทพสามองค์นี้ใน
ครับ
ค่ะ
ตรุษจีนต้องเชิญเข้าบ้าน
อืม
5 ทุ่มไปแล้ว นะเมื่อคืนนี้อาจารย์กลับจากราชบุรี
ค่ะ
ครับ
พี่โบบอกอาจารย์เข้าสดวันนี้เพราะมีทุกคนถามมามากว่าไหว้ยังไง
อืม
เช้าไหว้เจ้าสายไหว้บรรพบุรุษบ่ายไปฮอเฮียตีไหว้
อืม
วิญญาณเล่ร่อน ดึก5 ทุ่มเป็นต้นไปไหว้ไฉซิง
ค่ะ อืม
ไหว้ได้ไหมไหว้ได้หันหน้าทางไหนถ้าไหว้5 ทุ่มเป๊ะ หันหน้าทิศเหนือเพราะว่าองค์ไฉซิงเอียะเสด็จจากทิศเหนือมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาประทับทางทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นถ้าหลังจาก5
อืม
ทุ่มไปแล้วก็คือหลังยามแรกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
เราก็หันหน้าหาทิศตะวันออก
อ
แล้วไหืว้ข้าพเจ้าคฑาชินบัญชรเขมชาติเป็นสอนแห่งตะเคียงน้องจัมโบเอ
ม ค่ะ
ขออัญเชิญองค์ไฉซิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความรื่นเริงยินดีองค์ฮี่ซิงเอียะเทพเจ้าอุปถัมภ์หรือกุ่ยซิงเอียะ
อืม
เสด็จเข้าสู่บ้านของข้าพเจ้าบ้านเลขที่เท่านี้ถนนนี้หมู่บ้านนี้อำเภอนี้แขวงนี้เขตนี้
อืม
จังหวัดนี้ เพื่อความสุขความสบายใจความร่มเย็นของเรา
อ
ค่ะ
ขือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ม
เราจุดธูปจุดเทียนธูปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องก็ได้
ครับ
อืม
จุดเทียน
ค่ะ
เทียนแดงคู่หนึ่ง ธูป3ดอกหรือ5ดอกพอแล้ว
ค่ะ
ต่อให้บ้านหนึ่งก็ธูปแค่นี้พอ
อืมไม่ต้องเยอะ
1. ลดโลกร้อน
อืม
ค่ะ
2. ไหว้แบบลดคาร์บอน
อืม
อืม
คาร์บอนต้องเป็นศูนย์
นี่
นี่
โอเคป่ะ
3ดอกก็พอนะ
เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้เจ้าจะรักเราเพราะเรารักโลก
เออโอ้โฮนี่รุ่นใหม่จริงๆนะเนี่ย
นี่รุ่นใหม่
ค่ะ
อาจารย์ก็ทำแบบนี้โอ้ยเดี๋ยวนี้ดีกว่านี้อีกเดอะมอลล์เขา
เออๆ
ค่ะ
มีจุดธูปแบบดิจิตอลลดโลกร้อนคาร์บอนเป็นศูนย์เหมือนกัน
โอ้โฮ
หรือเราไปไหว้ท่านท้าวมหาพรหมเดี๋ยวนี้ที่อาวอล์กราชประสงค์เขาก็จะ
อืมๆ
ค่ะ
งดจุดธูป
ครับ
อาจารย์เพิ่งกลับมาจากไต้หวัน
ค่ะ
ก็งดจุดธูปเหมือนกัน
อืม
ถูกต้องวัด
อืม
โอ้
หลงซันซื่อก็ไม่จุดธูป
ค่ะ
โอ้
ก็ใช้วิธีจุดเทียนแดง
ดิจิทัล
ก็ได้เป็นดิจิตอลเอา
ดิจิทัล
ค่ะ
นะฮะ
เออ
เราอธิษฐานอยู่ที่ใจ
ครับ
ค่ะ
นะฮะหันหน้าทางทิศตะวันออกนะถ้าเกิด5 ทุ่มถึงตีหนึ่งหันหน้าทิศเหนือหลังจากตีหนึ่งไปหันหน้าทิศตะวันออก
ค่ะ
ขออัญเชิญเทพเข้าบ้านชุดที่สวมใส่สีเขียว
อืม
สีแดงสีน้ำเงินทำไมต้องเป็นสีเขียวเพราะปีนี้ดาวบินสำคัญที่อยู่กลางบ้านคือดาวบินสีเขียวมรกตธาตุไม้
ค่ะ อื ม
อืม
หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
และดาวบินเจ็ดแดงชาติหมายถึง การเงินที่ดีดาวบินเก้าม่วงหมายถึงเลี้ยงฉลองเพราะฉะนั้นเขียวแดงน้ำเงินเป็นสีที่ควรสวมใส่ในวันชิวอิกหรือวันตรุษจีนซึ่งก็คือตั้งแต่5 ทุ่มคืนนี้ไปถึงพรุ่งนี้
อืมครับ
ข้อห้ามสบายๆเลี่ยงเลี้ยง เราจะไปเรียกข้อห้ามไม่ได้หรอกเพราะวันปกติ เราก็ไม่ทำอยู่แล้วเช่นร้องไห้อยู่ดีใครจะไป
ค่ะ
เออเออๆๆ
ร้องไห้ ใช่ไหมแต่ถ้าร้องไห้ด้วยความปลื้มปิ่มปลื้มปิติใจ
ดีใจ
ค่ะ
ไม่เป็นไรได้
ได้นะ ได้นะเออ
สบายๆมันเป็นความสุข
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าให้เราอดทนอดกั้น 2เรื่องทำของแตกอาจารย์นี่ประจำ
อืม
วันที่เด็กๆแม่ใช้ให้ใส่จาน
ค่ะ ค่ะ
เอาส้มไปไหว้เจ้า
อืม
ถือก็ไม่ถึงแต่เราก็อยากช่วยแม่
เออ
ค่ะ
บางทีปุ๊บไปจานล้มแตกลงไปอาม่าอาจารย์มีวิธีสอนน่ารัก
ค่ะ
ครับ
1เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แปลว่ามันก่อเกิดงอกเงยขึ้น
โอ้โฮ
อื
แล้วก็กวาดใส่ปุ้งเต้าอย่าเพิ่งทิ้งเ
ม
เออ
ค่ะ
ก็บไว้ในบ้าน
ครับ
ก็บอกว่ามันจะได้กระจายออกแต่ว่าอย่าแตกบ่อยนะ ก็คือถ้ามันต้องแตกไปแล้วเราก็มีวิธีคิดให้มันสบายสบายเลี่ยงเลี้ยง
<laughs>
ค่ะ
จะไปดุไปว่า ลูกหลานจะไปดุไปว่า คนรับใช้หรือแม่บ้านมันก็ใช่เรื่องมัน
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ใครจะไปอยากทำอ่ะใช่ไหม
อาใช่ค่ะ
อืมๆ
ถ้าคิดได้อย่างนี้ตั้งแต่ต้นแปลว่าตั้งแต่ตรุษจีนเราชีวิตเราจะมีแต่ความสุข
ใช่
แล้วก็เริ่มต้นด้วยการให้อภัยไม่ต้องไปโกรธเขาดีไหม
ค่ะ
ครับดี
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากเช้ามาวันพรุ่งนี้
ครับอาจารย์
ทำอะไรบ้างคะ
ทำอะไรบ้าง ใส่เสื้อผ้าใหม่ แล้วก็เตรียมอั่งเปา
อืม
อืม
มาแจกอาจารย์
โอเค
ค่ะ
อาจารย์ก็เตรียมอั่งเปาไปแจกโอ
เออ
โอเคป่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปอวยพรผู้ใหญ่
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วไปไหนต่อไปไหว้พระไหว้เจ้าเป็นสิริมงคล
ครับ
ไปเที่ยว คนไทยก็เลยเรียกว่าวันเที่ยวจริงๆแล้วคนจะไปบอกคนจีนว่าอ๋อ
เออวันเที่ยว
วันนี้คือวันชิวอีกวันเที่ยว
เที่ยวคนจีนงงอ้าวไม่มีเหรอ
คนจีนงง เขาเรียกว่าวันถือ
วัน
ชิวอีกก็คือวันถือ
ถืออะไรอาจารย์
เช้ามาก็อาจจะไหว้เจ้าอีกสักครั้งหนึ่ง
เออ
ค่ะ
แล้ววันถือก็แปลว่าเป็นวันที่เป็นสิริมงคลห้ามพูดไม่เพราะ
อืมอ๋อ
ให้พูดดีๆใส่เสื้อผ้าใหม่หรืออย่างน้อยก็คือทำอารมณ์ให้ดีๆแจ่มใส
อืม ค่ะ อา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปขอพรนี่อย่างที่อาจารย์ไปนี่คือไปที่วัดเล่งเน่ยยี่องค์นี้ก็คือองค์ไท้สวยเอี้ยกับองค์ไฉสิงเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะฮะ
ครับ อืม
เวลาปัดตัวแบบนี้ก็คือคนปีละกา คนปีเถาะคนปีมะเมียและปีชวดอีกหนึ่งปีก็คือปีมะโรงเพราะเป็นปีลักไห่ก็ไปขอพรก่อนจะไปทำแบบนี้ต้องไหว้ฟ้าดินก่อนแล้วก็
อืม
ครับ
ไปพูดว่าเฮงไร้ซวยคือโชคร้ายออกไปโชคดีเข้ามา
นี่มันอาจารย์หมายถึงปีชงเหรอเมื่อกี้นะที่อาจารย์บอก
นี่ปีชง 5 ปีนี้
ค่ะ
ขออีกรอบ
ก็คือ มะเมีย
อืม
ชวดเป็นปีผัวเฮง
ค่ะ ค่ะ
ปีละกาเป็นปีชงปีเดียว
ค่ะ
ปีมะโรงเป็นปีลักไห่
ค่ะ
แล้วก็ปีคักก็คือปีเถาะเป็นปีที่ไทยสวยประทับศีรษะ5 ปีนี้ควรฝากดวงชะตาที่ วัดเล่งเนยี่หรือที่องค์ไทยสวยเอียะแล้วต้องรู้จักด้วย
ค่ะ
อืม
องค์ไทยสวยเอียะพระนามว่าผวยซี่ไต่เจียงกุง เพราะฉะนั้นเราขอบารมีองค์ผวยซี่ไต่เจียงกุงปกปักรักษา
อืม
แล้วก็หลายท่านอยากว่าแล้วจะทำยังไงดีชีวิตก็ เราก็ต้องระวังชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกปีไหม
ครับ ใช่ทุก
ค่ะ
ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นปีชงแล้วเราเลยค่อยมาระวัง
ปีละ อืมเออ
อา
เราก็ระวังของเราทุกปีอยู่แล้วมันก็
ถูก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรไหม
อาจารย์
ครับ
ถ้าเราใช้ชีวิตมีสติจะปีชงหรือปีไม่ชงชีวิตก็มีแต่ความสุข
คะ
จริงถูกต้อง
และที่สำคัญพกยันฮูไว้ยันก็เป็นเครื่องเตือนใจเราก็คือ
นี่ ค่ะ
อืม
ยันฮูของศาลเจ้าพ่อเสือศักดิ์สิทธิ์
โอ
ค่ะ
สุดๆ
้
มาถึงว่าราศีไหนสำหรับปีนี้ที่จะเฮงดังปังรวย
เฮงดังปังรวยรับไปเลยจ้าราศีเฮงยืนหนึ่งปีหมู
หมู โอ้โฮอันนี้ยืนหนึ่งเลยเหรออาจารย์หมูเนี่ย
หมูกระต่ายแพะเรียกว่าซาฮะ
หมู
อ๋
เด่นในเรื่องการ
กระต่ายแพะ
อ
งานแล้วก็การเงิน
ค่ะ
ปีจอ ยืนหนึ่งในเรื่องความรักและในเรื่องทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัย
ค่ะ
อ้า
เพราะว่าเป็นคู่มิตรและมีดาวมงคลดี
ว คนที่กำลังตามหารักแท้ปีจอมีโอกาสเจอ
มีโอกาสเจอแล้วก็ไปไหว้เทพเยโลที่เดอะมอลล์
อืม ค่ะ
ไลฟ์สโตร์งามวงวานอาจารย์อัญเชิญมา
โอ
จากฮ่องกง
้
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณผู้อำนวยการ การท่องเที่ยวฮ่องกงประจำประเทศไทยนะฮะคุณ
อืม
พจน์สกุลตลักษณ์ที่ได้กรุณามอบกังหันแชกง
ค่ะ
ครับ
มา ประดิษฐานไว้ด้วยแล้วก็อัญเชิญไปเบิกเนตรที่วัดแชกง
ค่ะ
อืม
ก็ไปหมุนให้พลิกร้ายกลายเป็นดีอีกหนึ่งก็หมุนให้มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยนี่กังหันองค์แชกงที่
โอ้ อืม
ค่ะ
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ชั้น 4 ที่วิหารสวรรค์นะฮะ
อืม
ที่งามวงศ์วานนะอาจารย์
ที่งามวงวานนี่
อันนี้นี่หมายถึงนี่ที่ฮ่องกงหรือไงฮะ
นี่ที่นี่งามวงวานเลยนี่สวยไหมสวยไหมดูสวยไหมนี่
ฮะ นึกว่าฮ่องกง
เขาเนรมิตมาเลย
โอ้โ
โอ้โฮ
เขาเนรมิตมาเลย
ฮ ค่ะ
นะฮะ The Mall Life Store งามวงวานร่วมกับเมืองไทยประกันชีวิต
ค่ะ
โอ้โฮ
ร่วมกับ Isuzu นี่ทำขึ้นมาเลยแล้วก็
ค่ะ
SCB ไทยพาณิชย์นะ
มีระยะเวลาไหมคะว่าไปถึงเมื่อไหร่ยังไง
อยู่ที่วิหารสวรรค์ถึงวันที่ 25 นี่
นี่
สบายสบายเลี่ยงเลี้ยงโชคดีรับปีเถาะอันนี้เขาเรียกว่าปีเถาะ
อืม
เหาะรับเฮง
ค่ะ
ห่อแล้ว
ก็บินไป
เหาะรับ
ห่อ
ฮ่องกงกลับมา
เฮง
อ๋อ
อา
แล้วก็มีองค์หมาโจ้ซึ่งถือว่าเป็นองค์เทวนารีของธาตุน้ำเพราะปีนี้เป็นปีกระต่ายธาตุน้ำบางคนบอกปีกระต่ายธาตุไม้ใช่ธาตุไม้เป็นธาตุของ
โอเค อืม อืม
ปีนักษัตรแต่สำหรับปีนี้เขาเรียกว่าปีกุ่ยเบ้านะ
ครับ
ค่ะ
ฮะก้านฟ้าธาตุไม้กิ่งดินธาตุน้ำจัดเป็นปีกระต่ายธาตุน้ำก็ขอให้ไปไหว้องค์เทวนารีคือองค์หมาโจ้นะครับก็คือ
อืม
ประดิษฐานอยู่ที่วิหารสวรรค์นี้นะครับสามารถไปได้องค์หมาโจ้ที่ไหนก็ได้ลง1919ก็ได้
ค่ะ
เออ
เจ้าแม่ทับทิมที่เชิงสะพานสังฮีก็ได้อยู่ภูเก็ตก็ไปหมาโจป๋อได้เลยนะอันนี้ก็เป็นราศีปีนักษัตริย์
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เฮงยืนหนึ่งปีหมู
ค่ะ
ปีจอไปเรียบร้อยแล้วต่อ
ค่ะ
ครับ
ไปปีแพะจ้า
แน
แพ้มี่แพ้
ปีมะแม่เป็นซาฮะและมีดาวสำคัญด้วยต้องไปเที่ยวในที่ไม่เคยเที่ยวกินในที่ไม่เคยกินนอนในที่ไม่เคยนอนรับรองมีความสุข
ค่ะ ต่างประเทศด้วยไหมคะหรือในประเทศอย่างเดียว
ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศก็ได้แบบสบายๆเลี่ยงเลี้ยงนะครับแล้วก็ถ้าตรุษจีนปีนี้
ค่ะ ค่ะ
นึกไม่ออกว่าพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนดี
อืม
ค่ะ
เราก็เชิญทุกท่านไปที่ The Mall Life Store งามวงวานไปสักการะองค์หมาโจ้กังหันแชกงที่วิหารสวรรค์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปสยามพารากอนไปสักการะองค์พระใหญ่นอนปิงอาจารย์ก็อัญเชิญ
โอ้
จำลองมาสูง
อืม
5 เมตร
ค่ะ
ที่แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 สยามพารากอนเมื่อวานไปเปิดงานมาแล้ว
ค่ะ
มีอ้ำพัชราภามาด้วย
อ
อื้อืฮือ
ม
ม
นะฮะมีพี่อ้ำมาก็เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
นะครับก็ไปสักการะพระใหญ่นอนปิงแล้วก็เย็นๆค่ำๆดึกๆถ้าไม่ไปไหน
อืม
วันนี้เลย
ครับ
5 ทุ่มไปรับองค์ไฉซิงเอี๊ยะด้วยกัน
ที่
ที่ราชบุรี เวทีริมน้ำ
ครับ
งดงามมาก
โอ้ในตัวเมืองหรือที่ไหน
อยู่ในตัวเมืองแต่
อ๋ออยู่ใน
ค่ะ
อยู่ริมน้ำที่เขื่อน้รัชประชาพัฒนานะฮะที่ลุงตู่เพิ่งไปมาไง
เมือง โอ อ๋
อืม
เพิ่งเปิดงานไปโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
อ อืมอาจารย์ไปด้วยไหม
ไปทุกวันเลยเพราะทำงานพออยู่สยามพารากอนอยู่เดอะมอลล์เสร็จก็ไปราชบุรีอยู่อย่างนี้5 วันเลยนะฮะถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับตรุษจีนนี้ขอบารมีองค์ผวยซี่ไต่เจียงกุงเทพเจ้าไทสวยเอียะประจำปีเถาะองค์ไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภองค์ยี่สิงเอียะเทพเจ้าแห่งความรื่นเริงยินดีองค์กุยสิงเอียะเทพอุปถัมภ์ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยโชคดีโชคดีตลอด365วัน12เดือน4ฤดู1ปีและตลอดไป
โอ้ โอเค แล้วไปเลยโอ้ โอเคโอเค ครับ เฮ้
เฮ้
ขอบคุณคร
ขอบพระคุณ
ั
สาธุ
ครับขอบคุณ
บอาจารย์
ขอบคุณค่
ครับซินเจียอยู่อี
ขอบคุณมากครับ
ะ
ซินนี้ก็ใช้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์คฑาด้วยค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค
ะ
ขอบคุณครับครับ
รับอาจารย์ครับ